อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นมีชุดฝึกทำ มาดูเลยครับขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ขัด กระดาษทรายน้ำเบอร์ 1000 นะครับบางคนอาจจะใช้ เบอร์ที่ละเอียดขึ้นหรือหยาบขึ้นก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขานะครับ หลังจากนั้นก็มาพ่น ด้วย สีรองพื้นถ้าสีรองพื้น เป็นสีที่ใช้ได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องลงสีจริงนะครับ อันนี้เราลงสีจริงก่อนชุบนะครับ คือจริงๆแล้วคือก็สีที่ช่างรถยนต์เขาใช้ทั่วๆไปพอ พ่นแล้วก็จะไปเคลือบ เงาอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่เคลือบเงาเราจะหลังจากพ่นสีตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปชุบลายก่อนจะไปเคลือบเงา นี่สไตล์การพ่นสีก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขาบางคนพ่น2 เที่ยว3 เที่ยวบางคนจะ4 เที่ยว5 เที่ยวต้องดูชิ้นงานนะครับว่าเป็นชิ้นงานใหม่ชิ้นงานเก่าอันนี้มันเป็นชิ้นงานใหม่มันก็ทำได้เร็วขึ้นพ่นได้หนาขึ้นนะครับ อันนี้ตัดฟิล์มมาแล้วก็ต้องเช็คหน้าฟิล์มเอาฟิล์มด้านเหนียวติดมือแช่น้ำ แล้วก็วางไปนะครับแล้วก็ ขยับ ฟิล์มให้ไปชิดให้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วกระดาษกาวเนี่ยทำที่กั้นเขาไว้เพื่อไม่ให้ ลายฟิล์มมันแตกออกไปเยอะ นะครับ แล้วก็เตรียม ชิ้นงานมานะครับ แต่น้ำยานะครับ น้ำยาบางคนจะทน2 เที่ยว3 เที่ยวบางคนจะ4 เที่ยว5 เที่ยวก็สำคัญคือให้ทั่ว นะครับ เอียงชิ้นงานเล็กน้อยแล้วก็ชุบลงไป อยากดูใต้น้ำอย่าเพิ่งยกขึ้นมานะแช่ไว้สักพักก่อนจะยกขึ้นมาเพื่อให้ลายฟิล์มเขาติดชิ้นงานให้ดีนะครับตอนนี้เมื่อกี้ลองชิ้นงานสีดำตอนนี้จะมาลองชิ้นงานสีทองนะครับ ทองออกดำนิดหนึ่งนะนี้ ออกดำออกเป็นแนวดำอยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นมีชุดฝึกทำ อยากมีอาชีพเสริมทักมาได้เลยครับ